ลงทะเบียนเราชนะ ผ่านคุณสมบัติจะได้รับเงิน 7,000 บาท เข้าแอปเป๋าตังเมื่อไหร่ ผู้ที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน และไม่เคยใช้แอปพลิเคชันเป๋าตัง หากต้องการรับสิทธิ์ 3,500 บาท 2 เดือน สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www เราชนะ .com ได้ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา หากผ่านคุณสมบัติตามที่กระทรวงการคลังกำหนด ก็จะต้องโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังไว้ยืนยันตนเพื่อขอรับสิทธิ์ 3,500 บาทถึง 2 เดือน โดยกระทรวงการคลังจะทยอยโอนเงินเข้า G-Wallet ในแอปเป๋าตังให้รายสัปดาห์ โดยจะเริ่มโอนเงินตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ เป็นเงิน 2,000 บาท จากนั้นจะโอนเงินเข้าให้ทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ 1,000 บาท จนถึงสัปดาห์สุดท้าย วันที่ 25 มีนาคม สำหรับวงเงินในแอปเป๋าตังจะใช้ได้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ร้านธงฟ้าประชารัฐ ร้านค้าร่วมคนละครึ่ง และบริการขนส่งสาธารณะ เช่น แท็กซี่ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง สามารถใช้เงินที่ได้จากโครงการเราชนะ ได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม